สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนก็อยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้ผมขอมาอัปเดตข่าวสารในฝั่งของมอเตอร์สปอร์ตกันบ้าง โดยเมื่อประมาณเดือนก่อนนะครับ ทางค่าย Ducati ก็ได้มาเป็นผู้สนับสนุนรายการแข่งขัน MotoE ศึกการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แทนที่ของแบรนด์ Energica ในปี 2023 เป็นต้นไป ทั้งที่พวกเราก็ทราบกันดีครับว่า Ducati ยังไม่เคยผลิตรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าออกมาให้พวกเราเห็นเลยแม้แต่คันเดียว และล่าสุดเมื่อไม่กี่วันก่อน ทางค่ายแดงครับก็ได้มีการเผยโฉมตัวร่างต้นแบบ Ducati V21L ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และแน่นอนว่ารถ V21L คันนี้จะมาแทนที่ Energica Ego หลังจากที่สัญญาของแบรนด์ Energica ในรายการ MotoE จะจบลงในปี 2022 สำหรับจุดที่น่าสนใจของ Ducati V21L คันนี้นะครับ คือเขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นรถแข่งโดยเฉพาะตั้งแต่แรก มันจะไม่เหมือนกับตัว Energica Ego ครับ เพราะตัวนั้นเนี่ยเขาพัฒนามาจากรถ Production Bike และมาลงแข่งในรายการ MotoE ด้านรูปลักษณ์ดีไซน์ของมันนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีความปราดเปรียวและสวยงาม ไล่กันตั้งแต่ชุด fairing ครับ ก็เป็นแบบคาร์บอนรอบคัน ชุดเฟรมเป็นอลูมิเนียม ไปจนถึงตัว swing arm ก็เป็นอลูมิเนียม ถ้าจะให้พูดไล่ detail รถกันต่อไปนะครับ ส่วนที่เห็นว่ามาจาก production ก็น่าจะมีเพียงในส่วนของระบบกันสะเทือนจาก Öhlins แล้วก็ชุดล้อหน้าหลังรวมไปถึงระบบเบรกที่เป็นของ Brembo และอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าตอนนี้เนี่ยทาง Ducati ก็ไม่มีการเปิดเผยข้อมูลใดๆของว่าที่ตัวแข่ง MotoE ในอนาคตของพวกเขานี้นะครับ ว่ากำลังสูงสุดเนี่ยมันจะออกมาจากมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่เท่าไหร่ แบตเตอรี่จะมีประจุมากแค่ไหน เพียงพอที่จะรองรับระยะทางในการหวดได้กี่รอบสนามกัน หรือไม่ว่าจะเป็นตัวเลขทางเทคนิคที่สำคัญอย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวน้ำหนักรถ ความสูงเบาะ ตัวขนาดมิติรถต่างๆ หรือแม้แต่ตัวเลขสมรรถนะก็ยังไม่มีบอกออกมาครับว่ามันจะมีค่าอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ แต่มีเพียงอย่างหนึ่งครับที่เราอาจจะมาคาดการณ์กันต่อได้ก็คือว่าแม้กระทั่งมิเคเล่ ปิโลนักทดสอบ MotoGP ของทาง Ducati นะครับ ยังต้องปรับลดในส่วนของกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าลงอยู่ที่ 70% เพื่อให้มันขี่ง่ายขึ้นในการทดสอบ เพราะอย่างที่เราน่าจะทราบกันดีว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี้นะครับ มันไม่ต้องรอรอบบิดเป็นมา ดังนั้นเราน่าจะคาดการณ์กันได้เลยครับว่าตัว V21L คันนี้น่าจะมีสมรรถนะที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวแข่ง Superbike อย่าง Panigale V4R เป็นแน่ แต่ข้อมูลตรงนี้จะจริงเท็จประการใดยังไงครับ เราก็ต้องมารอติดตามไปพร้อมๆกัน ซึ่งสุดท้ายนี้ครับ ผมก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมทุกคนรอติดตามที่ Channel ของเราเอาไว้เลยครับ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นอกจากนี้นะครับตัว facebook.com/motorival รบกวนเข้าไปกดไลค์ติดตามเป็นแบบ Favorite เอาไว้เลย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารแบบ Real Time ครับ วันนี้ผมพล MotoRival ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้ว เราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ